สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ
เอาห้าสิบหกต้นนะคะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูโปรโมชั่นที่เราประกาศนะว่าจากรุ่นห้าร้อยบาทเหลือสามร้อยบาทแบบยกล่องยกแถวนะครับวันนี้ลูกค้าเราเดินทางมาซื้อสนใจพี่นิดนึงมาจากที่ไหนครับพี่
สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการนะครับปลูกที่ไหนครับพี่
ไอสุรินทร์
สุรินทร์
สุรินทร์นะ
ครับ
มาเห็นรุ่นนี้ห้าร้อยบาทจัดโปรเหลือสามร้อยบาทยกแถวเนี่ยเป็นไงบ้าง
สวยงามมากครับ
อ่านะแถวที่ดูแต่นี่คือแถวพี่พี่เลือกนะ
ครับ
นี่คือแถวที่พี่เลือกพี่ยืนตรงนี้นิดนึงครับอ่า เป็นไงบ้างครับพี่อธิบายผมนิดนึงว่ามันยังไงบ้างมันเจ๋งยังไง
ก็คือ ผมก็ว่ามันสวยงามนะครับ
สวยงามนะ
อ่า สวยงามก็คือ ดูแล้วก็ โอเคอ่ะ
โอเคนะ
ครับผม
สมบูรณ์ด้วยนะครับราคานี้แบบว่า คุ้มอ่ะยกแถวคือรุ่นนี้ขายยกแถวเลยนะครับขายยกแถวเลย ถ้าสนใจพี่แนะนำหน่อยว่าทำไมต้องมานะทำไมต้องมา
คือได้ยินว่า อะไรล่ะ มี หลายๆคนนะครับที่ว่า
ครับ
ไปทำแล้วดี
ครับ ถามแล้วดีนะ
อ่าผมก็เลย อยากมาดู
ครับ
อ่าดูว่า อย่างที่นั่นไหม
ครับ
โอเคครับ
โอเคนะอ่า
อ่าถือว่าใช้ได้เลย
แต่ติดตามเรามานานนะ
ครับ ติดตามมานานเป็นปีแล้วครับ
เป็นปีแล้วนะก็วันนี้มาก็จัดเลยนะ
ครับเป็นปีแล้ว ครับผม
จังหวะกับโปรโมชั่นนี้พอดี
ใช่
อ่านะพี่บอกว่าบอกว่าผมจะเอาสามร้อยสามร้อยสิบแหละ
ครับ
ผมก็เลยบอกพี่เขาว่าเอ้ยผมมีโปรห้าร้อยเหลือสามร้อยนะยกแถว
ครับ
นะอ่าสัมภาษณ์พี่ผู้หญิงนิดนึง
ค่ะ
มามาด้วยกันเป็นไงบ้างครับมาถึงละเห็นต้นแล้วยังไงดีครับ
ก็ เป็นต้นก็อืมสวยดีนะคะ
สวยดีนะ
ค่ะ พันไม้ก็เยอะด้วย
พันไม้ก็เยอะนะ
จ้ะ
อ่าเดี๋ยวมาดูฉันชวนนิดนึงนะครับอ่าเดี๋ยวดูเลยครับผมถ่ายบรรยากาศให้ทุกท่านเพื่อนสมาชิกดูนิดนึงนะ โอเคห้าสิบห้าสิบหก
เอาห้าสิบหก
ห้าสิบหก
โอเคยกได้เลยครับยกได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอนะครับเดี๋ยวทีมงานผมยกให้นะทีมงานผมแบบ professional อยู่แล้วไง professional อยู่แล้วนะดูไว้ก่อนนะที่เป็นคนที่อยู่ในโพสตลอดเวลานะ
ใช่ผมเห็นอยู่
อ่ายกเว้นยกเว้นผมอยู่คนเดียวนั่นแหละ
<laughs> เออ ผมไม่เห็น <laughs> เห็นได้ยินแต่เสียง
ผมไม่เห็นนะเห็นเสียงเห็นเสียงนะ นี่นะครับก็เพื่อนสมาชิกท่านใดที่คิดว่าสนใจ หมอนทองนะครับเป็นหมอนทองกิ่งข้างนะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ย เอาลูกง่ายด้วยนะ เอาลูกง่ายนะครับ รุ่นนี้อีกสักสี่ปีก็เอาลูกแล้วนะ เก่งๆเลยนะครับ เป็นลูกใช้คำว่ารุ่นนี้หมอนทองกิ่งกิ่งข้างเนี่ยข้อดีคือพี่ปลูกหนึ่งร้อยต้นสมมติว่าพี่รอดร้อยต้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ อายุครบ ออกลูกออกทุกต้นเลยไม่มีดื้อนะครับ แบบนี้นะครับแบบขายยกแถวนะครับยกแถวยกล่องนะครับไปแล้วนะครับ ห้าสิบหกต้นนะครับจัดไปเลยก็ผมก็บอกพี่แล้วพี่จะเอาแถวไหนพี่เลือกเอาเลยนะ พี่เอาแถวไหนพี่เลือกเลยนะครับ ก็ใครสนใจนะแบบนี้ผมให้ดูอย่างนี้ใกล้ๆสวยๆโคน คลิปนี้นะครับเป็นวิดีโอทุกท่านจะได้เห็นความชัดเจนนะครับว่าทำไม ทำไมต้องซื้อ ต้องมาและคุณจะต้องรีบด้วยนะ เพราะโปรโมชั่นก็คือโปรโมชั่นนะครับมันไม่ได้มี มากมายนะมากมายนะหลักหลักไม่กี่พันนะครับหลักไม่กี่พันต้นนะครับ ชุดนี้นะครับล็อกเรียบร้อยแบบยกปุ๊บปุ๊บปุ๊บล็อกเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็มีลูกค้าเพื่อนสมาชิกตามมาหลายคนแล้วครับเริ่มเริ่มจะมากันหลายท่านแล้วนะ โปรโมชั่นจากห้าร้อยบาทนี่นะครับ เหลือเพียง สามร้อยบาทนะครับไปแล้วห้าสิบหกต้นในวันนี้นะครับห้าสิบหกต้นในวันนี้ใครที่สนใจนะครับต้องรีบแหละผมบอกได้เลยนะครับ ต้องบอกนิดนึงนะครับรุ่นนี้ก็ มาซื้อหน้าสวนนะครับมาซื้อหน้าสวนนะเพราะว่าแค่ซื้อหน้าสวนแป๊บเดียวก็น่าจะหมดแล้วนะ ต้องรีบนะมีไม่กี่พันต้นเท่านั้นเองนะครับมีไม่กี่พันต้นนั่นเองวันหยุดนี้ถ้าคุณดูคลิปนี้วันนี้เป็นวันเสาร์นะพรุ่งนี้คุณมาได้เลยเอาพรุ่งนี้วันอาทิตย์เหรอวันนี้วันอาทิตย์เหรอ <laughs> วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ถ้าคุณมีเวลาหรือว่าวันธรรมดาคุณมาได้นี่ที่ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้สาขาสำนักงานใหญ่นะครับจับแผนที่มาได้เลยว่าลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ ถ้าสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะ พิมพ์เบอร์แอดมินไว้ นะครับเบอร์แอดมินของเรานะครับเป็นเบอร์แอดมินนะครับเพื่อสอบถามสั่งซื้อนะหรือคุณจะซื้อไว้ก่อนแล้วคุณมาเอาก็ได้นะเราก็จะมีกำหนดไว้ให้นะครับ แต่ก็ลองดูนะว่ามันต้อง นี่ไปแล้วนะครับห้าสิบหกต้นนะห้าสิบหกต้นแล้วนะสวยๆแบบนี้ สวยจริงๆสวยจริงๆเนี่ยแล้วมีมีอย่างเงี้ยนะคุณดูเอาแล้วกันนะว่าคุณคิดว่าคุณอยากจะได้ไหมนะ มันใหญ่จริงแล้วอย่างนี้ผมพูดเลยนะว่าขายแบบยกแถวยกล่องนะขายแบบยกแถวยกล่องนะครับ ราคานี้นะครับ ราคานี้เนี่ย โคตรคุ้มอ่ะโคตรคุ้มอ่ะผมไม่รู้จะตั้งชื่อโปรโมชั่นว่าอะไรนะไม่รู้จะตั้งชื่อโปรโมชั่นว่าอะไรก็ตั้งตรงๆมาเลยครับว่า โปรโมชั่นสามร้อยบาทจากราคาปกติพี่ห้าร้อยบาทแบบขายยกแถวยกล่อง คุณมาเลือกคุณมาดูให้ดีคุณมาเล็งให้ดีคุณจะเอาร่องไหนล็อกไหน ยกไปเลยครับ